นิยายรัก เรื่อง เสน่หาล่าหัวใจ แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ขนิษฐากับจริญญากำลังก้มเก็บเอกสารบนโต๊ะเมื่อแม็กซ์ปรากฏตัวตรงหน้าประตูห้องทำงานของเธอ จากหน้าตาอันบูดบึ้งทำให้รู้ว่ามีบางสิ่งทำให้ไม่สบอารมณ์ ได้ข่าวว่าคุณประชุมวางแผนลับหลังผมอย่างนั้นหรอ แม็กซ์เอ่ยถาม ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเข้มน่ากลัว มีอะไรที่ผมควรรู้แต่คุณไม่อยากให้ผมรู้หรือเปล่า เธอเม้มปากเดาได้เลยว่าเขารู้ เพราะพ่อบ้านของเขาที่หูไวตาไวพอๆกับเจ้านายของเขานั่นแหละ เปล่า คุณโกหก เขาเดินเข้ามาจนชิด พูดด้วยน้ำเสียงที่แสนธรรมดา แต่ในตาของเขาดูน่ากลัว เราคงต้องคุยกันเรื่องนี้ทีหลังตามลำพัง นั่นล่ะที่น่ากลัว เธอคิดไปต่างๆนานาว่าเขาจะหาทางไหนจัดการกับเธอกันนะ ในเมื่อเธอเองเอาชีวิตของตัวเองเข้าไปเสี่ยงอย่างนี้ มันก็ดีหรอกที่รู้ว่าตัวเองมีค่า แต่มันก็น่ารำคาญเวลาท่อง เวลาที่ต้องอยู่ในกรอบอันปลอดภัยที่เขาตั้งไว้ การแหกกฎเล็กๆน้อยๆเนี่ยกำลังสั่นคลอนเขา เธอรู้ดี หญิงสาวถอนหายใจยาวเฮือกใหญ่ หลังจากที่เขาเดินไปปึงปังจากไป ท่าทางต้องการสติอารมณ์ ท่าทางเขาต้องการสงบสติอารมณ์ เป็นฉันคงมุดเดินหนี จริญญาทำท่าขนลุกหลังจากรู้สึกเสียววาบกับประกายตาอันน่ากลัวของแม็กซ์ แม้ความโกรธในครั้งนี้จะไม่ลงที่ตนแต่มันก็อดไม่ได้ที่จะรับรู้แรงโกรธนั้น หลังจากที่ถ่วงเวลาการรับโทษไปนานหลายชั่วโมง หญิงสาวก็มายืนหน้าห้องทำงานของแม็กซ์ มันไม่ต่างจากนักโทษที่เดินเข้าห้องขังนัก ห้องเงียบเชียบอย่างน่ากลัว เขานั่งไขว่ห้างบนโซฟา ดวงตามองจ้องมาที่เธอไม่ต่างจากเทพเจ้าที่กำลังตัดสินโทษ ท่าทางนิ่งเงียบนั้นทำให้เธอหวั่นยิ่งกว่าการตะโกนใส่หน้าเป็นไหนๆ คณิษฐา ปิดประตูตามหลัง หากเธอกำลังจะทำอะไรให้ตัวเองขายหน้า อย่างน้อยก็ต้องไม่มีคนรู้เห็น โจชัวติดต่อมาแล้ว เขาอยากพบแจ็คสัน พ่อค้ายาปลอมที่เราสร้างตัวตนขึ้นมา เราจะให้สิงห์กับจริญญาปลอมตัวเข้าไป ฉันจะเป็นคนคุมทีมล้อมจับกุม และฉันก็ไม่อยากให้คุณเข้าไปยุ่มย่ามในตอนนั้นด้วย แล้วคุณจะให้ผมนั่งเฉยๆ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้งั้นสินะ แม็กซ์ลุกเดินเข้ามาหาเธอ เขาจับคางเธอด้วยนิ้วมืออันแข็งแรงมั่นคง คุณคิดจริงๆหรอว่าผมจะทำอย่างนั้น โทสะในดวงตาของเขาทำให้เธออยากจะถอยหนี แต่ทิฐิที่ค้ำคอทำให้เธอจิกปลายเท้าอยู่ที่เดิม เขาขยับเข้ามาใกล้จนปลายจมูกแทบจะชนกัน และเธอไม่กล้าหลบสายตาที่แผดเผาจากเขา เธอเห็นดวงตาสีมรกตที่จ้องเธอทำให้เธอสั่นระดิก ช่วยไม่ได้ที่เธอจะสั่นนิดๆ กลัวเขาขึ้นมาหน่อยๆ มันเหมือนกับการเผชิญหน้ากับเทพแห่งสงครามไม่มีผิด หากจบเรื่องนี้ เธออาจจะเสียใจในภายหลังก็เป็นได้ ฉันคิดแผน และฉันเป็นคนนำทีม แม็กซ์ ฉันต้องสานต่อมันให้จบ ถ้าเป็นคุณ คุณคงไม่ทำแค่นั่งคุม แล้วปล่อยให้ลูกน้องไปเสี่ยงชีวิตเองใช่ไหม เธอถามเขากลับอย่างไม่หวั่นเกรง สิ่งเดียวที่ผมจะไม่ยอมเสียไปนั่นก็คือคุณ แต่ฉันก็ทำงานเสี่ยงแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ มันคืองานที่ฉันรัก ฉันเป็นตัวตนของฉันและถ้าคุณรักฉัน คุณก็ควรทำใจยอมรับมัน แม็กซ์ขบกรามแน่น เขาหันหน้าหนีเธอ เธอรู้ว่าเขาจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ภายในจิตใจมากเพียงไร เธอรออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะแตะมือไปหาเขาอย่างกล้าๆกลัวๆ เขามีอาการเกร็งเล็กน้อย แต่เมื่อเธอประคองแก้มของเขาขึ้นมาสบตา เขาก็ต้องหลับตาลง แล้วจับมือเธอไปจูบเพื่อคลายอารมณ์โกรธของเขาลง ฉันเป็นตำรวจนะแม็กซ์ ฉันรู้สึกมีค่าที่ได้ทำอาชีพนี้ เขาสบตาเธอ เขายอมรับในข้อนี้แม้จะอยากต่อต้าน ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร คุณก็มีค่าเสมอในสายตาของผม แม็กซ์ รวบร่างของเธอไปกอด ตัวเขาสั่น แต่เขายังไม่หายโกรธ เขายอมรับในความกลัวและต้องเผชิญหน้ากับมันให้ได้ แม้จะกลัวการสูญเสียเธอไป แม็กซ์ยอมรับในแผนการของเธอ แต่เขายังไม่หายโกรธที่เธอปิดบัง เช้านี้เขาจึงแสดงออกด้วยการออกไปทำงานก่อน หญิงสาวเองก็อยากจะโกรธเขาอยู่เหมือนกัน แต่ก็รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร มันเหมือนกับเป็นการเอาหินเข้าชนหิน สุดท้ายก็มีแต่แตกร้าว หลังจากที่ปฏิบัติภารกิจนี้สำเร็จ เธออาจจะหาวิธีทำให้เขาหายโกรธเธอได้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเพื่อขัดความคิดของเธอ คณิษฐารีบรับเมื่อเห็นว่ามันคือเบอร์ของผู้การสรยุทธ สวัสดีค่ะท่าน ผมโทรมาบอกว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะ คุณต้องเข้ามาพบผมด่วน ได้ค่ะท่าน เธอรู้ว่ามันต้องมีอะไรแน่ จึงรอช้าไม่ได้ ไม่ถึงชั่วโมง เธอก็ขับรถมาถึงกรมตำรวจ เธอตรงเข้าไปหาผู้บังคับบัญชาการทันที นั่งสิ ท่านมีอะไรด่วนหรอคะ ผู้การสรยุทธทำสีหน้าฮึดฮัดอัดอึดอัดใจเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ย เมื่อเช้านี้แม็กซ์มาหาผม เขาบอกว่าในเมื่อเขาเป็นเจ้าของเงิน เขาก็น่าจะมีสิทธิ์ได้ร่วมภารกิจ เพื่อปกป้องเงินของเขาเอง ผู้การสรยุทธเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่พยายามให้มั่นคง เขารู้ว่าแม็กซ์เป็นพลเรือน ไม่ควรก้าวก่ายงานของทางราชการ แต่เหตุผลของเขาก็ทำให้ผู้การสรยุทธขัดไม่ได้ นี่เขาเป็นบ้าไปแล้ว ผู้หมวดสาวตกตะลึง เธออดไม่ได้ที่จะระเบิดอารมณ์ออกมา ใช่ แต่ผมต้องอนุมัติด้วยความจำใจตามที่เขาร้องขอ เพราะถ้าเราเอาเงินออกมาจากทางกรม สายข่าวของโจชัวก็จะรู้ได้ทันที แล้วแผนการของเราก็จะล้มเหลว คณิษฐาคำรามในลำคออย่างหัวเสีย เธอเดินวนไปวนมาเหมือนหนูติดจั่น เขาไม่ควรทำอย่างนั้น เขาไม่ควรเข้ามายุ่ง แต่ดูเหมือนเขาจะคิดอีกอย่างนะ เขาบอกว่าคุณไม่ควรจะกันเขาออกไปจากชีวิต ทำเหมือนว่าเขาเป็นเด็กที่ดูแลตัวเองไม่ได้ นั่นมันเป็นความคิดของเขาต่างหาก เขาน่ะอวดดี หญิงสาวโน้มตัวเท้าแขนทั้งสองข้างกับโต๊ะของผู้การ ผู้การเองก็มองลูกน้องมือดีของตนเองอย่างเห็นขัน นานมาแล้วที่เขาไม่ได้เห็นคณิษฐาควบคุมตัวเองไม่อยู่ ดูเหมือนคุณจะมีปัญหาค้างคาใจกับแม็กซ์นะ ก็แค่เรื่องงานเท่านั้นล่ะค่ะ เธอบอกอย่างหัวเสีย เป็นสายลับประสาอะไร โกหกไม่เก่งเลย ผู้การอดขำไม่ได้ คำพึมพำของผู้การสรยุทธทำให้คณิษฐานั่งลงอีกครั้งอย่างอ่อนแรง ข้าวฟ่าง คุณไม่ใช่เพียงแค่ลูกน้องของผมเท่านั้นนะ อย่าลืมสิ ว่าก่อนตายพ่อของคุณฝากคุณให้ผมช่วยดูแล คุณอาจไม่คิดถึงผมในแง่ของญาติผู้ใหญ่ แต่สำหรับผมแล้ว คุณก็เหมือนลูกสาวของผมคนหนึ่ง ท่านมองเธอด้วยแววตาเอื้ออาทร มันไม่รู้จะเริ่มยังไงนี่คะ หญิงสาวก้มลงเอามือปิดหน้าอย่างจนปัญญา มันคือความขัดแย้งอาจจะเพราะความแตกต่างระหว่างเรา ดูเหมือนมันไม่มีเหตุผลเลยสักนิดที่เราจะรักกันได้ น้ำเสียงที่พูดอ่อนระโหยโรยราลง มีสิ มีเหตุผลเป็นร้อยเป็นพันข้อที่คุณสองคนควรจะรักกัน ผู้การสรยุทธมองเธอด้วยสายตาของผู้ใหญ่ที่อาบน้ำร้อนมาก่อน เขาน่ะสามารถดูแลควบคุมไม่ให้คุณทำอะไรบ้าระห่ำมากจนเกินไป ส่วนคุณก็ทำให้เขาอยู่ในอยู่กับร่องกับรอยที่ชอบด้วยกฎหมาย นั่นเป็นเหตุและผลส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพวกคุณรักกัน นั่นเป็นทั้งเหตุและผล เป็นความหมายของชีวิตคู่ เหตุผลที่ท่านว่ามามันจริงอยู่ แต่คนอย่างเธอก็เลือกที่จะปฏิเสธ เราต่างกันเหลือเกินค่ะ ทั้งฐานะ เงินทอง และด้านที่เรายืนอยู่ คุณรู้ไหม ภรรยาของผม เธอเป็นเจ้ามือไพ่มาก่อน เธอเลิกได้เมื่อตอนแต่งงานกับผม ยังไงเธอก็มีปัญหากับชายในเครื่องแบบอยู่เสมอ แต่เธอกับผมเราก็ยังอยู่กันมาได้ และผมก็รักเธอมากขึ้นทุกวันด้วย คำบอกเล่านั้นทำให้คณิษฐากลอกตาไปมา นั่นฉันพอจะนึกออกแล้ว เป็นท่านใช่ไหมคะ ที่ให้จ่าเม่นจับวงไพ่ของคุณนายคราวก่อน ท่านหัวเราะจนตัวโยก แหม จับได้ซะแล้วสิ มันก็แค่เป็นการเอาคืน ดัดนิสัยเล็กๆน้อยๆน่ะ ความรักมันทำอะไรแปลกๆกับเราเสมอแหละ หลังจากออกจากห้องของผู้การสรยุทธแล้ว หญิงสาวก็ตรงไปที่ห้องทำงานของแม็กซ์ทันที <coughs> ขออภัยค่ะ แม้จะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขาไม่ใช่ประเภทที่จะยอมฟังคำสั่งของใคร เขาทำตามใจและความรู้สึกของตัวเองมาโดยตลอด นั่นทำให้เธอหัวหมุน ทว่าตรงกันข้าม หากเขาเชื่อฟังเธอทุกอย่างเหมือนแมวเชื่องๆ เธอก็ไม่นึกแปลกใจที่เธอจะชอบมัน เธอไม่นึกชอบใจมันแน่ ส่วนแม็กซ์ที่ประชุมเครียดมาหลายชั่วโมง ก็ยังไม่เท่ากับจิตใจที่คอยจะวอกแวก เมื่อเขาคอยจะไขว้เขวไปหาผู้หมวดสาวที่เขารักดังดวงใจ ว่าเธอกำลังจะออกไปทำอะไรที่เสี่ยงๆหรือเปล่าในตอนนี้ และเหมือนกับความคิดจะสื่อหากันได้ แม็กซ์หันไปเห็น เมื่อได้ยินเสียงประตูเปิด และพบคนรักที่ยืนมองเขาอยู่หน้าประตูเช่นกัน เธอไม่คิดจะเคาะประตู แถมยังปิดประตูใส่หน้าเลขาหน้าห้องของเขาอีกด้วย โทษฐานที่พยายามเข้ามาขวาง จนเจ้าหล่อนกรีดร้อง เพื่อเกือบจะกระแทกดั้งซิลิโคนที่เพิ่งไปเหลามาหมาดๆ ทำไมถึงชอบยุ่งเรื่องของฉันนัก ผมแค่ให้ความร่วมมือตามประสาพลเมืองดี เขาตอบอย่างยียวน ฉันจะบอกคุณเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าคุณยังไม่อยู่ให้ห่างจากคดีนี้ ฉันจะหาทางขังคุณไว้ในคุกซะให้เข็ด เมื่อเห็นว่าเธออารมณ์เสีย เขาจึงยิ้มออกมา ใบหน้ายามโกรธเกรี้ยวของเธอน่าดูนัก โดยเฉพาะเมื่อแก้มของเธอเริ่มเป็นสีแดงระเรื่อ และใบหน้าของเธอที่เชิดขึ้นอย่างอวดดี ดื่มชาหรือกาแฟดี แม็กแสร้งถามเหมือนไม่เห็นอาการเหล่านั้น ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก ฉันก็จะทำให้คุณขำไม่ออก เธอขู่เขาด้วยน้ำเสียงดุดัน ผมบอกแล้วนี่ว่าผมไม่ชอบการข่มขู่ ฉันไม่ได้ขู่ ฉันทำจริงๆ ผมยอมรับคุณ คุณก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของผมด้วย เขาว่าง่ายๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืนเต็มความสูงของเขา ต่อตากับเธอด้วยดวงตาสีเขียวมรกต เขาเคยผลักไสเธอไปครั้งหนึ่งแล้ว และเขาจะไม่พลาดทำมันอีกครั้งแน่ๆ หญิงสาวไม่รู้ว่าควรจะเอ่ยเรียกการกระทำอย่างนั้นว่าอย่างไรดี มันอาจจะโง่สิ้นดี หรือไร้สมอง เพราะหากเธอมั่นคงเช่นเดียวกันกับเขาในตอนนี้ เธอเชื่อว่าเธอคงมีเวลาแห่งความสุขเนิ่นนาน โบยการที่จะคิดเรื่องในอดีต มันไม่มีทางกลับมาให้ได้แก้ไขมันอีก ผมรู้ว่าคุณเป็นห่วงผม และผมก็อยากให้คุณรู้ด้วยว่า ผมห่วงคุณมากกว่าหลายเท่าตัว เพราะผมรักคุณ แล้วคุณคิดว่าฉันไม่รักคุณงั้นหรอ เธอตะโกนใส่หน้าเขาด้วยความโมโห เขาตะลึงงันไปชั่ววินาที คำที่เขาอยากได้ยินมาตลอด หลุดออกจากปากหญิงที่เขารักสักที คุณไม่เคยบอกผมมาก่อน เขายิ้มอย่างอ่อนโยน คำกระซิบของเขาแผ่วเบา ฉันรักคุณ เธอยังไม่ยอมลดสายตาจากดวงตาสีเขียวมรกตนั่น ฉันรักคุณ คุณรู้ดี ว่าฉันรักคุณ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน ผมดีใจ ที่ได้ยินอย่างนั้นนะ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวล ความยินดีแฝงอยู่ในน้ำเสียงอย่างชัดเจน จนไม่ต้องจินตนาการเพิ่ม ร่างสูงขยับเข้าไปใกล้ จนใกล้มากพอที่จะได้กลิ่นหอมของเธอ ก่อนที่เขาจะกอดเธอไว้ ราวกับจะได้โอบอุ้มร่างเล็กๆ แนบกับหัวใจของเขาก็มิปาน ฉันจะไม่ยอมเสียคุณไปอีก เธอพึมพำกับอกของเขา ผมก็เหมือนกัน จบแล้วนะคะ เสน่หาล่าหัวใจตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาไม่ได้ร้องไห้นะ แต่ตาเกิดอาการนอนไม่พอแล้วก็แพ้อากาศนะคะ เพราะว่าตาไปเจาะเลือดมาเนาะ ก็เลย ไม่ได้นอนตอนกลางวันนะคะ หมายถึงว่าตาไม่ได้พักผ่อนเนาะ ตาก็เลยเป็นอาการแบบนี้แหละ ต้องขออภัยนะคะสำหรับนิยายที่ไม่ได้ออกมาตอนเที่ยงเป็นเพราะว่าระบบ เอ ไอ ไม่ได้ตรวจสอบคลิปของตานะคะ คือคุณก็เห็นแล้วว่าคลิปไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่า ไม่ตรวจให้ตาเนาะ ตาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเหรียญเหลืองทั้งหมดทั้งสามคลิปเลยเนาะ อย่างที่ตาบอกนะคะ ตาก็เลยต้องย้ายไป เพื่อหลบหลบเลี่ยงเวลานะคะ แล้วปรากฏว่ามันก็ไม่ตรวจให้ตาอยู่ดี ก็ เดี๋ยวอันนี้ตาก็จะโอนไปเหมือนเดิมเนาะ คลิปนี้ตาก็จะไป ปล่อยวันที่ เอ่อ แปด เนาะ แปด มกราคม เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ เราก็ไล่ไปเนาะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ เนาะ ตาเขียนไว้แล้วแหละ สามคลิปเนาะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณงงนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่งงก็เข้าไปใน playlist ได้เนาะ เลือกเลยค่ะ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนาะ น่าจะจบในตอนที่ ยี่สิบสี่ นะ เพราะว่าตายังไม่ได้เริ่มเขียนนะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะจบในตอนนั้นนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ แล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ ยังไงตาก็ ฝากด้วยนะคะ เอ่อ เรื่องเงินเดือน เรื่องกดไลค์ กดแชร์ กด สำหรับเพื่อนใหม่กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป เขียน เอ่อ ความคิดเห็นมาคุยกันได้นะคะ ตาตอบได้ตาก็จะตอบเนาะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้อยู่เสมอนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยกำจัดไอ้โรคโควิดหาเหวอะไรเนี่ย ไม่อยากจะพูดไม่ดีเลย แต่แบบ มันทำให้เราเจ๊งกระบงกันไปหมดอะ แต่ก็รู้สึกแย่จริงๆ ลงตั้งวันละสามคลิปไม่มีคนดูเนาะ แล้วก็ ยัง เงินที่ได้มาก็น้อยนิดเหลือเกิน ตาไม่ได้บ่นนะคะ ตารู้ว่าทุกคนก็ได้รับผลกระทบทั้งนั้น เพียงแต่ว่า ตาอยากให้เรื่องนี้มันจบลงสักทีอ่ะ มันอยากให้ เราพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะ ก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาขอให้ขจัดปัดเป่าเรื่องเลวร้ายออกไปให้พ้นๆจาก ประเทศของเราจากโลกของเราสักทีเนาะ ก็หวังว่าทุกคนก็จะภาวนาเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ รักนะคะ บุญรักษา ยังไงตาก็ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงมากเกินไปเนาะ สวัสดีนะคะ